เฮ้ยดูสิ นี่คือเปลือกโลกของเรา ชั้นนอกสุดที่บางที่สุด และนี่คือเนื้อโลก มันหนากว่าเยอะ และนี่คือแกนโลก เดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้นตรงนี้ โอ้ไม่นะ แกนโลกกำลังรั่วเข้าไปในเนื้อโลก เร็วๆเข้า เราต้องหยุดการรั่วไหลนี้ คุณหมายความว่ามันเกิดขึ้นมานานมากแล้วหรอ โดยรวมแล้วแกนของโลกนั้นเป็นสิ่งที่น่าสนใจมาก คุณสมบัติพิเศษของมันมีตั้งแต่การมีลูกแก้วโลหะลึกลับ ไปจนถึงความร้อนที่เกือบจะเท่ากับพื้นผิวของดวงอาทิตย์ อีกหนึ่งปริศนาที่อยู่ในรายชื่อปริศนาเหล่านี้ ดูเหมือนว่าแกนของโลกของเรากำลังมีก๊าซรั่ว ฉันเข้าใจดีเลยล่ะ มันอันตรายไหม มันจะระเบิดหรือเปล่าถ้ามีคนจุดไม้ขีดไฟ ไม่หรอก ทั้งหมดเป็นเพราะก๊าซนี้เป็นไอโซโทปหายากที่เรียกว่าฮีเลียมสาม ฮีเลียมสามเป็นฮีเลียมที่มีนิวตรอนหนึ่งตัวแทนที่จะเป็นสองตัวตามปกติ ฮีเลียมสามส่วนใหญ่ในจักรวาลถูกสร้างขึ้นในช่วงเวลาเดียวกับบิ๊กแบง เพราะงั้นจึงเป็นวัตถุโบราณ เมื่อระบบสุริยะก่อตัวขึ้น ก๊าซนี้ถูกกักขังลึกลงไปในแกนกลางของโลก ซึ่งได้รับการปกป้องจากการชนกันของอวกาศ และความวุ่นวายในจักรวาลอื่นๆ ก๊าซนี้ยังคงซ่อนอยู่ในส่วนลึกของโลกมาเป็นเวลาหลายพันล้านปี เรารู้มาเป็นเวลานานแล้วว่าในบางครั้งอาจมีฮีเลียมสามรั่วไหลออกมาที่พื้นผิว แต่ไม่มีใครรู้กลไกที่แน่ชัดเบื้องหลังการรั่วไหลนี้ จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ ความก้าวหน้าดังกล่าวเกิดขึ้นพร้อมกับการค้นพบอัตราส่วนของฮีเลียมสามและฮีเลียมสี่ที่พบได้ทั่วไปในลาวาโบราณบนเกาะบัฟฟิน เกาะแห่งนี้ตั้งอยู่ในหมู่เกาะอาร์กติกอันห่างไกลของแคนาดา สิ่งที่น่าเหลือเชื่อที่สุด คือการค้นพบนี้มีอัตราส่วนของฮีเลียมสามสูงที่สุดเท่าที่เคยพบเห็นบนพื้นดิน การวิจัยเผยให้เห็นระดับฮีเลียมสามอย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งอาจหมายความว่าธาตุที่ระเหยได้จากเนบิวลาสุริยะ ซึ่งก็คือกลุ่มก๊าซและฝุ่นที่ก่อให้เกิดระบบสุริยะของเรา ยังคงอยู่ในชั้นเนื้อโลกของโลกมาตั้งแต่ช่วงแรกของการก่อตัวของดาวเคราะห์ การค้นพบนี้เกิดขึ้นในกระแสลาวาที่ปะทุขึ้นเมื่อประมาณ หกสิบ ล้านปีก่อน ในระหว่างการก่อตัวของพื้นทะเลใหม่ เมื่อกรีนแลนด์และอเมริกาเหนือแยกออกจากกัน เฮ้ย แต่มันก็แยกจากกันด้วยดีนะ ทีมวิจัยนำโดย Forrest Horton จากสถาบันสมุทรศาสตร์ Woods Hole ได้ใช้เทคนิคขั้นสูงในการวัดปริมาณฮีเลียมที่ติดอยู่ในผลึกโอลิวีนภายในหิน ผลึกเหล่านี้ก่อตัวขึ้นก่อนที่แมกมาจะปะทุ ซึ่งช่วยรักษาฮีเลียมไว้ในขณะที่ลอยขึ้นมาจากส่วนลึกภายในดาวเคราะห์ นักวิทยาศาสตร์พบว่ามีอะตอมฮีเลียมสามประมาณ สิบ ล้านอะตอมต่อโอลิวีน หนึ่ง กรัม ซึ่งถือเป็นความเข้มข้นที่สูงอย่างน่าตกใจสำหรับโลก แกนของโลกทำหน้าที่เป็นแหล่งกักเก็บฮีเลียมสามโดยกักเก็บเอาไว้ตั้งแต่ดาวเคราะห์ก่อตัวขึ้น เมื่อเวลาผ่านไปก๊าซจำนวนเล็กน้อยจะหลุดออกไปในชั้นเนื้อโลก ผ่านกระบวนการต่างๆ เช่นการพาความร้อนของชั้นเนื้อโลก นั่นคือช่วงเวลาที่ชั้นหินภายในดาวเคราะห์จะเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่เหมือนน้ำเดือด พวยไอน้ำของแมกมาที่ปรากฏขึ้นในชั้นเนื้อโลก และลอยขึ้นมาที่พื้นผิว จะพาฮีเลียมสามไปด้วย เมื่อแมกมาปะทุ ฮีเลียมส่วนใหญ่จะหลุดออกไปในชั้นบรรยากาศ อย่างไรก็ตาม ฮีเลียมบางส่วนจะติดอยู่ในผลึกภายในลาวา นั่นเป็นวิธีที่นักวิทยาศาสตร์ศึกษาต้นกำเนิด และการเคลื่อนที่ของลาวาได้ในภายหลัง ตอนนี้เรามาติดตามการเดินทางของฮีเลียมสามในชั้นหินของเกาะบัฟฟินกันดีกว่า ซึ่งเริ่มต้นขึ้นเมื่ออย่างน้อย หนึ่งร้อย ล้านปีก่อน กลุ่มพวยไอน้ำของชั้นเนื้อโลกที่พาฮีเลียมมาด้วย น่าจะใช้เวลาหลายสิบล้านปีจึงจะถึงพื้นผิวโลก นั่นหมายความว่าฮีเลียมสามได้รั่วไหลออกมาจากแกนโลกนานมากแล้ว นอกจากนี้ยังหมายความว่าโลกของเราน่าจะก่อตัวขึ้นในเนบิวลาสุริยะที่มีฮีเลียมสามและก๊าซเฉื่อยอื่นๆ เกาะบัฟฟินเป็นสถานที่ที่เหมาะกับการศึกษาภายในส่วนลึกของโลก หินภูเขาไฟของเกาะนี้เป็นซากของธารลาวาโบราณที่ปะทุขึ้นเมื่อมหาสมุทรแอตแลนติกตอนเหนือเริ่มเปิดออก นักวิจัยเดินทางด้วยเฮลิคอปเตอร์ไปยังเกาะห่างไกลซึ่งมีหน้าผาสูงตระหง่าน ภูเขาน้ำแข็งและแม้แต่หมีขั้วโลก องค์กรในพื้นที่ช่วยให้ทีมเข้าถึงพื้นที่ดังกล่าวและรับรองความปลอดภัยระหว่างการสำรวจ การค้นพบว่าฮีเลียมสามรั่วออกมาจากแกนโลกทำให้เกิดคำถามใหม่ๆเกี่ยวกับองค์ประกอบอื่นๆที่อาจกักเก็บไว้ลึกๆในโลก อาจเป็นองค์ประกอบเบาอื่นๆในปริมาณมาก เช่นคาร์บอนและไฮโดรเจน ธาตุเหล่านี้มีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิต และอาจให้ข้อมูลเชิงลึกเพิ่มเติมเกี่ยวกับความสามารถในการอยู่อาศัย และวิวัฒนาการของดาวเคราะห์ได้ ตัวอย่างเช่น ความหนาแน่นของแกนโลกที่เบากว่าที่คาดไว้ อาจอธิบายได้จากการมีอยู่ขององค์ประกอบเหล่านี้ นอกจากนี้ การทำความเข้าใจการเคลื่อนที่ของฮีเลียมสามยังอาจช่วยติดตามพฤติกรรมของก๊าซอื่นๆ ข้ามขอบเขตแกนโลกเนื้อโลกได้อีกด้วย แต่การค้นพบที่ไม่คาดคิดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวเท่านั้น เรามาลองไปที่ที่ราบสูงอนาโตเลียตอนกลางของตุรกี ที่นั่นเปลือกโลกดูเหมือนจะค่อยๆไหลลงสู่ภายในของดาวเคราะห์ กระบวนการนี้เรียกว่าการหยดของเปลือกโลก ซึ่งยังคงมีผลต่อพื้นผิวธรณีวิทยาของภูมิภาคนี้ การหยดของเปลือกโลกเกิดขึ้นเมื่อเปลือกโลกส่วนล่างได้รับความร้อนจนถึงอุณหภูมิหนึ่ง กลายเป็นของเหลวหนืดและเริ่มไหลลงมา ลองนึกภาพของเหลวหนาๆ เช่นน้ำผึ้งหรือน้ำเชื่อม ไหลลงในชาม คุณคงเข้าใจแล้วสินะ เมื่อพูดถึงโลก เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาเป็นเวลานาน และเมื่อวัสดุเคลื่อนตัวลงมา ก็จะดึงเปลือกโลกไปด้วย ทำให้พื้นผิวจมลง เป็นผลให้เราเห็นแอ่งใหม่ๆ เมื่อวัสดุเหนียวนี้แยกตัวออกจากเปลือกโลก และจมลึกลงไปในชั้นเนื้อโลก พื้นผิวจะดีดตัวกลับทำให้พื้นดินสูงขึ้น วงจรของการจมและยกตัวขึ้นนี้เองที่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงภูมิประเทศในภูมิภาคต่างๆ เช่นแอ่งคอนยาในที่ราบสูงอนาโตเลียตอนกลาง นี่คือจุดที่นักธรณีฟิสิกส์สังเกตเห็นสัญญาณของการหยดของเปลือกโลก ทีมวิจัยซึ่งนำโดยจูเลียแอนเดอร์เซนจากมหาวิทยาลัยโตรอนโต เป็นคนแรกที่สังเกตเห็นรูปแบบผิดปกติในข้อมูลดาวเทียม รวมถึงลักษณะวงกลมในบริเวณที่พื้นดินกำลังจม หลังจากตรวจสอบข้อมูลทางธรณีฟิสิกส์ใต้พื้นผิว ทีมงานได้ระบุความผิดปกติทางแผ่นดินไหวในชั้นเนื้อโลกด้านบน และค้นพบเปลือกโลกที่หนาขึ้นใต้แอ่งคอนยา ทั้งหมดนี้บ่งชี้ถึงการมีอยู่ของวัสดุหนาแน่น ซึ่งน่าจะเกิดจากการหยดของลิโทสเฟียร์ แบบจำลองของทีมแสดงให้เห็นว่าแอ่งคอนยาอยู่ในระยะหลังของกระบวนการนี้ในปัจจุบัน แม้ว่าที่ราบสูงอนาโตเลียตอนกลางโดยรอบจะยกตัวขึ้นในช่วง สิบ ล้านปีที่ผ่านมา แต่แอ่งคอนยากลับจมลงด้วยอัตราประมาณ สอง เซนติเมตรต่อปี แม้ว่าตัวเลขนี้อาจจะดูเล็กน้อย แต่ก็มีความสำคัญมากในภูมิภาคที่ระดับน้ำสูงขึ้น จากการศึกษาในระยะแรกพบว่าที่ราบสูงตอนกลางของอนาโตเลียสูงขึ้นประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรในช่วง สิบ ล้านปีที่ผ่านมา ซึ่งน่าจะเกิดจากการหยดของเปลือกโลก อย่างไรก็ตาม การค้นพบแอ่งคอนยาเผยให้เห็นว่ากระบวนการนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียว แต่เกิดขึ้นได้หลายครั้งในภูมิภาคต่างๆ การหยดของน้ำแข็งในระยะเริ่มต้นที่ก่อให้เกิดที่ราบสูงตอนกลางของอนาโตเลีย น่าจะก่อให้เกิดเหตุการณ์ลูก ซึ่งนำไปสู่การก่อตัวของแอ่งคอนยา นักวิจัยได้ทำการทดลองในห้องแลบเพื่อพิสูจน์แบบจำลองของตน โดยจำลองกระบวนการหยดของเปลือกโลก จากนั้นจึงนำถังที่เต็มไปด้วยโพลิเมอร์ซิลิโคนที่มีความหนืดสูง ซึ่งทำหน้าที่แทนชั้นเนื้อโลกตอนล่างของโลกมาใช้ นอกจากนี้พวกเขายังใช้ดินน้ำมันสำหรับชั้นเนื้อโลกตอนบน และทรงกลมเซรามิกกับทรายซิลิก้าเพื่อจำลองเปลือกโลกอีกด้วย มีการใส่เมล็ดพันธุ์ที่หนาแน่นเข้าไปในชั้นเนื้อโลกด้านบนเพื่อเริ่มการหยดในอีกไม่กี่วันต่อมานักวิจัยสังเกตเห็นว่าการหยดนั้นค่อยๆหยดลงมา ภายใน สิบ ชั่วโมงก็เริ่มตกลงมา ภายใน ห้าสิบ ชั่วโมง การหยดครั้งที่สองก็เริ่มขึ้น ผลการทดลองยืนยันว่า แม้ว่าเปลือกโลกจะไม่มีการเคลื่อนไหวในแนวนอน แต่กระบวนการหยดก็ทำให้พื้นผิวจมลง ทำให้เกิดแอ่งคล้ายกับแอ่งคอนยา การทดลองนี้แสดงให้เห็นว่าการหยดของเปลือกโลกทำให้เกิดการเสียรูปในแนวตั้งได้ แม้จะไม่มีการเคลื่อนตัวในแนวนอน นอกจากนี้ยังพิสูจน์แล้วว่าเหตุการณ์หนึ่งกระตุ้นให้เกิดการหยดได้มากขึ้น ซึ่งเปลี่ยนแปลงพื้นผิวโลกได้ การค้นพบนี้ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจถึงพฤติกรรมของเปลือกโลกในช่วงเวลาอันยาวนาน และกระบวนการทางธรณีวิทยาส่งผลต่อภูมิประเทศได้อย่างไร ทีนี้มาฟังข้อเท็จจริงแถมกันหน่อยไหม ในปี หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสอง เอ็ดมันด์ ฮาเล่ บุรุษผู้โด่งดังจากการค้นพบดาวหางฮัลเล่ ได้เสนอว่าโลกอาจจะเป็นโพรง เขาจินตนาการถึงชั้นต่างๆใต้เปลือกโลก โดยมีเปลือกสองชั้นที่มีแกนกลางขนาดเท่าดาวพุธ ลอยอยู่ในก๊าซเรืองแสง เขายังคิดไปไกลกว่านั้นอีก โดยคาดเดาว่าชั้นในเหล่านี้อาจอาศัยอยู่ได้ ความคิดสุดบรรเจิดนี้ได้เป็นแรงบันดาลใจให้จูลส์ เวิร์นเขียนนวนิยายชื่อดังเรื่องดิ่งทะลุสะดือโลก ว้าว